อันนี้ค่อยตัดทิ้งนะตอนใส่น้ำ
ใส่อีกน้ำ
ใส่ไปก่อนแค่นั้นเดี๋ยวมันจะไม่ละลาย ปึ๊บ ใส่ไปเลยสองซองปึ๊บ
โอเคได้ได้ เป็นธรรมชาติอยู่
อันตอนนี้ไม่ต้องตัดนะ เห็นว่าใส่น้ำไป400ยังวะ โอ้เกิน400เกิน โอเค
แล้วก็ใส่ลูกบอล
ก็ใส่ ปุ๊บเข้าไป
ก็ปิดแล้วค่อยไปเขย่าตอน
ปิด อ่ะปรับมุมกล้องแม่
นะ สามสองหนึ่ง
โอเค
เอารีบอลหันมาทางนี้นะ
หมุนอยู่ ใจเย็นๆโอเค หอมหอมหอมมากเลย โอเค
อาซามาคุง เราลงเขาไปก่อนแล้วให้หน่วยค้นหาออกตามหากันเถอะนะ
พอ จบแล้ว